สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ The WitchDoktor หรือหมอผีสามัญประจำบ้านกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะบอกไว้เลยนะว่าสัญญาต้องเป็นสัญญานะ สัญญาว่าทำต้องทำนะ เนื่องจากนะประชามตินะรุนแรงมาก <laughs> ทำประชามติไปเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมก็เรื่อง ถูกหวยด้วย Quantum Physics นี่มาแรงมากนะก็ขออนุญาตทำเรื่องนี้ก่อนนะแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะไว้ทำในซีรีส์คราวถัดๆไป ซีรีส์หวยนี่เราทำกันเป็นอาจจะหลายตอนหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าจะอธิบายยัดไปตอนเดียวเลยเนี่ยเกรงว่ามันจะ ไม่ได้ออกสักทีมันน่าจะแบบประมาณอีกชาติสองชาติครึ่งอะไรเงี้ยนะมันจะนานไปก็เลยเดี๋ยวค่อยๆซอยทีละเล็กทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ให้ข้อมูลกันไป แล้วก็อันนี้สำคัญมากนะจ๊ะใช้จักรยานในการรับชมรับฟังนะใช้วิจารณญาณนะคะเพราะว่าในซีรีส์นี้นะขอบอกว่าข้าพเจ้านะคะไม่ได้มาใบ้หวยนะไม่ได้เปิดสำนักนะไม่ได้เป็นอาจารย์นะจ๊ะไม่ต้องแบบเฮ้ยแบบ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่มีการบอกเลขแต่อย่างใดนะแล้วก็ในซีรีส์นี้นะคะฟังแล้วรับชมรับฟังไปแล้วเนี่ย ไตร่ตรองนะเอาเองนะแล้วก็อะไรยังไงเนี่ยก็คือแล้วแต่ท่านนะไม่มีการการันตีนะคะว่าถ้าท่านทำแล้วฟังแล้วนู่นนี่นั่นแล้วจะถูกหวยนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตมีพื้นฐานในการคิดการเขาเรียกอะไรนะการใช้ชีวิตเนี่ยไม่เหมือนกันโอเคป่ะบางคนอาจจะทำแล้วเฮ้ยมันถูกจริตมันได้บางคนอาจจะแบบทำแล้วเฮ้ยอะไรวะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยไม่ถูกสักทีก็มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องใช้ วิจารณญาณนะจะพูดจักรยานแล้ว วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็จับจ่ายซื้อลอตเตอรี่นะคะอย่างมีความรับผิดชอบนะจ๊ะไม่ใช่แบบ spend more than you can afford to lose นะก็คือว่าใช้จ่ายแบบซื้อหวยจนแบบว่า หมดตูดหมดตัวนะคะก็คือใช้จ่ายจนแบบซื้อจนแบบ ทะเลาะกับเมียที่บ้านทะเลาะกับผัวที่บ้านนะไม่มีเงินมาจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนหรือว่าไม่มีเงินซื้อข้าวกินจ่ายค่าเช่าค่างวดรถค่าน้ำค่าไฟนะอย่าหาทำนะฮะ ซื้อเท่าที่ท่านสามารถจะซื้อได้ถ้าสมมุติว่าสลากประเทศไทยเท่าไหร่80บาทปะมีคนขายเกินราคาเรารู้แหละ ถ้าเป็น80บาทถ้าฉันจ่ายไปแล้ว80บาทแล้วถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะฉันจะไม่มีอะไรไม่มีอันจะแดกทีหลังนะอย่าหาทำโอเคปะ ถ้ามันไม่ได้แบบรุนแรง damage รุนแรงมากขนาดที่ว่า ถ้าฉันเสียเงิน80บาทนี้ไปแล้วชีวิตฉันจะล่มจมก็ได้ค่ะเล่นให้มันสนุกนะเล่นให้มันพอดีนะคะไม่ใช่หมกมุ่นกับมันจนเกินไปนะว่าเฮ้ยนี่คือทางเดียวที่ฉันจะรวยได้นะโอเคป่ะ งั้นเดี๋ยวก็จะแบบฉันจะต้องทำนี่นะมันมีบางคนนะที่ ถูกหวยเพราะว่า สัญชาตญาณข้างในอะมันบอกให้ซื้อมันมีนะแต่ว่าเราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองนะ ขอยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันมันมีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าที่อยู่ที่อเมริกานะอันนี้ฟังมาจากช่องของคุณทิโมธีเขาบอกว่าเขาอยากจะไปซื้อหวยมากๆลอตเตอรี่นะไม่ใช่หวยลอตเตอรี่มากๆนะ ตอนประมาณทุ่มไม่ใช่ทุ่มนึงโทษทีประมาณเกือบ4 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะแล้วตอนนั้นร้านแถวบ้านมันจะปิดหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปตะเวนหาซื้อจนได้ค่ะสุดท้ายเขาก็ถูกอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบดิ้นรนมากคือมันต้องซื้อให้ได้ถ้าไม่ซื้อนี่ฉันจะแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ย ก็ถูก แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอันนี้ประเทศอะไรจำไม่ได้ ไปซื้อน้ำส้มมาแล้วทีเนี้ย เมียบอกให้เอาน้ำส้มไปคืนแล้วก็เอาเงินคืนมาซะเพราะว่าน้ำส้มมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละ แกก็เอาไปคืนผู้ชายคนนี้เอาไปคืนนะพอคืนน้ำส้มเสร็จปั๊บแกก็เอาเงินที่เหลือไปซื้อหวยไปซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งลอตเตอรี่ถ้าเป็น ของอังกฤษนี่ของยุโรปนะ Euro Million นะเขาเรียกแบบนี้ Euro Million นี่รู้สึกจะ2 พาว 50ต่อแถวนะต่อลาย ถ้าเป็น Powerball นี่รู้สึกจะ5 พาวมั้งเอ้ยใช่5 พาว ประมาณนั้นก็คือแกก็เอาไปซื้อเนี่ยแหละค่ะลอตเตอรี่แล้วแกก็ถูกแต่จำไม่ได้แล้วนะว่าถูกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คือมันจะมีเขาเรียกอะไรจักรวาลจะมีแนวทางของมันนะถ้าเกิดคุณจะถูกมัน จะมาถ้าเกิดคุณ approach มันอย่างถูกจริตนะแล้วก็ อย่างที่บอกนะเล่นอย่างมีความรับผิดชอบนะจ๊ะส่วนตัวข้าพเจ้าเองนะอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงนะว่ายังไม่เคยถูกรางวัลแบบ อุ้ย56ล้านอะไรเงี้ยไม่มีนะยังไม่มีนะแต่ว่าเคยแบบถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆอะค่ะเหมือนตอนนั้นทำแบบทดลองเฉยๆว่าถ้าสมมุติว่า ก่อนนอนเนี่ยแล้วฉันจินตนาการนะก่อนนอนว่าฉันได้รับ อีเมลของอังกฤษมันจะเป็นเล่นเป็นในแอปนะเล่นผ่านแอปชื่อว่า National Lottery อะไรประมาณนี้ ก็คือถ้าเราถูกรางวัลปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีเมลส่งมาบอกว่าเฮ้ย you congratulation you win อะไรประมาณนี้นะ จำไม่ได้เป๊ะๆนะ ก็คือก่อนนอนจินตนาการว่าฉันได้รับอีเมลนี้แล้วก็หลับไป แล้วปรากฏว่า8ใน10ครั้งนะที่ทำแบบนี้ เป็นนักวิทยาศาสตร์ยังไงก็ต้องทดลองถูกปะ แปดเลยทีเดียว8ใน10ครั้งนะ ถูกค่ะถูกแต่ว่าถูกแบบโดน2ตัว5ไม่5ตัว5ตัวก็รวยแล้วตัวโดนทีละ2ตัว3ตัวอะไรแบบเนี้ยก็คือฝรั่งหวยฝรั่งมันจะไม่ได้เป็นแบบ เลข8หลัก7 8หลักเหมือนบ้านเราไม่รู้กี่หลักนะของบ้านเราที่เป็นเลขต่อๆกันใช่ไหมของฝรั่งมันจะแบบ อย่างเช่นนะให้เราเลือก เลข1ถึง50มา5เลข แล้วก็เลือกเลขพิเศษมาอีก2เลข1ถึง11เนี่ยเลือกมา2เลขอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นสมมตินะ10 20 23 45 46อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถูกหมด ก็คือแจ็คพอต โอเคป่ะถ้าถูก2ตัวก็จะได้หาพาวถูก3ตัวบวก lucky star ได้กี่พาวก็ว่าไปอะไรแบบนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ ก็จากการทดลองของดิฉันก็ น่าจะประมาณ8ใน10เลย เพราะว่าแล้วคือเวลาไม่ได้แบบโฟกัสขนาดว่ากูต้องถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ คือตอนนั้นทดลองคือแค่ว่า เฮ้ย หลับ ก่อนหลับก็จินตนาการนิดนึงแล้วกันว่าได้อีเมลตอนเช้าอะไรเงี้ย ตอนเช้าก็เปิดมาก็ได้จริง 8ใน10ครั้ง แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบ congratulations you won 54 million อะไรเงี้ย <laughs> อันนี้หวังจะเจออยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเล่นให้สนุกนะ approach หวยเนี่ยให้มันเป็นอีกแหล่งเงินทุนอย่างหนึ่งก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันจะต้องถูกเท่านั้นชีวิตฉันถึงจะเริ่มต้นได้อะไรเงี้ย มันจะดูเป็นการบังคับไปจักรวาลไปว่าเฮ้ยต้องมาในทางหวยเท่านั้นอะไรอย่างงี้นะ ก็เปิดทางให้จักรวาลเขาทำงานค่ะ อาจจะเป็นเราอาจจะได้อย่างอื่นมาก็ได้นะ บางคน อาจจะได้คู่ดีก็ได้คู่ดีก็ถือว่าเป็นลอตเตอรี่แจ็คพอตนะฮะประมาณนั้นนะ ลูกดีบุตรดีอะไรอย่างนี้ก็ลอตเตอรี่แจ็คพอตเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูชมอย่างมีจักรยานนะ แล้วก็เล่นให้มันพอประมาณนะจ๊ะ เอาแบบกรุบกริบสนุกสนุกถูกก็ happy ไม่ถูกก็ยัง happy ได้นะจ๊ะ โอเคป่ะ เดี๋ยวก็จะแบบ ทำไมมันไม่ถูกวะ ไอ้หมอมึงทำอะไรของมึงเนี่ย อะไรเงี้ย ไม่มีนะจ๊ะ อย่างนี้นะ ไม่ โอเค ปัจจตังนะ ตัวใครตัวมันนะจ๊ะ ไปรับชมกันเลยจ้า เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงถูกหวยนะ ทั้งที่แบบเราถูกสอนกันมาว่าความน่าจะเป็นเนี่ย probability เนี่ยมันแบบแทบจะเป็นไปบ่ได้นะ มันยากมากนะ ทำไมนะบางคนเหมือนดูแบบโอ้โชคดีแท้นะ กี่งวดกี่งวดก็ถูกนะ มีโชคมีลาภตลอดเวลานะ วันนี้นะจ๊ะข้าพเจ้านะจะพาท่านไปหาคำตอบนะที่อาจจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Quantum Physics นะ วิทยาศาสตร์นะที่ค้นพบว่าความจริงที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะ แต่เป็นเพียงความเป็นไปได้ที่รอให้ผู้สังเกตนะ อย่างเราเรานี่แหละนะ เลือกมันขึ้นมานะ เหมือนกับการที่เราเนี่ยเลือกเลขรางวัลที่1เลยทีเดียวนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะจ๊ะ Quantum Physics เนี่ยมันคือแขนงหนึ่งของฟิสิกส์นะที่ศึกษาธรรมชาติของสสารนะจ๊ะ และก็พลังงานในระดับเล็กมากๆนะจ๊ะ เช่น อะตอม อิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอนนะ รวมไปถึงอนุภาคมูลฐานต่างๆนะ ฝรั่งเขาเรียกว่า fundamental particles นะ ที่เล็กกว่านั้น เรียกว่าอนุภาคควอนตัมนะ เล็กกว่าธุลีฝุ่นนะ เล็กกว่าแบบเซลล์ของร่างกายเราเสียอีกนะจ๊ะ ทุกสิ่งนะรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นบ้านนะ ร่างกาย รถต้นไม้ หรือแม้กระทั่งความคิดเนี่ย ล้วนประกอบขึ้นมาจากอนุภาคเล็กๆเหล่านี้นะ ซึ่งนะเบื้องหลังของการเคลื่อนไหวของมันเนี่ย ถูกควบคุมด้วยแรงพื้นฐาน 4 อย่างของธรรมชาตินะจ๊ะ ก็คือนะ 1 นะ gravitational force หรือว่าแรงโน้มถ่วง 2 นะจ๊ะ weak force นะ หรือว่าแรงนิวเคลียร์แบบอ่อน 3นะจ๊ะ electromagnetic force นะหรือว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้า 4นะจ๊ะ strong force หรือว่าแรงนิวเคลียร์แบบเข้มข้นนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะหรือว่า electromagnetic frequency เนี่ยมันไม่ได้มีผลเฉพาะกับโลกทางกายภาพนะแต่มันยังสัมพันธ์กับจิตใจความรู้สึกและความคิดของเราอีกด้วยนะจ๊ะ หนึ่งในการทดลองนะคะที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งโลกเนี่ยต้องทบทวนความเข้าใจเรื่องความจริงที่เราเห็นในโลกสามมิติกันใหม่เลยเนี่ย การทดลองนี้นะเรียกว่า Double Slit Experiment นักวิทยาศาสตร์นะยิงอนุภาคเล็กๆนะเช่นอิเล็กตรอนนะผ่านช่องสองช่องบนกำแพงนะ ถ้าไม่มีใครสังเกตนะหรือว่าไม่มีใครไปนั่งจับจ้องมันเนี่ยอนุภาคเหล่านั้นนะจ๊ะมันจะไม่เลือกเส้นทาง มันจะกระจายตัวออกมาเป็นเหมือนคลื่นนะซึ่งมีความเป็นไปได้เนี่ยเต็มไปหมด แต่นะจ๊ะถ้ามีคนเฝ้าดูสังเกตหรือวัดผลเนี่ยอนุภาคเหล่านั้นนะก็จะเลือกเส้นทางที่ชัดเจนทันที นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่า observer effects นะความจริงเนี่ยมันจะตกผลึกก็ต่อเมื่อมีการรับรู้หรือว่าสังเกต มันเหมือนกับคล้ายๆกับจักรวาลนะกำลังจะบอกเรานะว่า ผู้สังเกตนะ observer เนี่ย observer อย่างเราๆนี่แหละค่ะคือผู้เลือกความจริงหรือว่าผู้สร้างความจริง ในทาง Quantum Physics นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เราสังเกตมันเนี่ยเรียกว่านะ wave function มันเป็นคลื่นความน่าจะเป็นนะที่มีความเขาเรียกอะไรความเป็นไปได้หลากหลายเนี่ยซ้อนทับกันอยู่ แต่เมื่อเราสนใจหรือว่าโฟกัสในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคลื่นเหล่านั้นนะจะ collapse หรือว่ายุบตัวลงนะเหลือเพียงความจริงเดียวที่เราสัมผัสจริงๆในโลกสามมิติ นี่ก็คือสิ่งที่ฝรั่งนะเขาเรียกว่า wave function collapse หรือว่าการยุบตัวลงของฟังก์ชันคลื่นนะ พูดเข้าใจง่ายๆคือว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันมีอยู่เต็มไปหมดนะแต่สิ่งที่เราเลือกมองสิ่งที่เราเลือกโฟกัสหรือว่าสังเกตมันเนี่ยมันจะกลายเป็นความจริงของเรานะจ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหวยหรือว่าลอตเตอรี่ล่ะทีนี้ การซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะมันก็เหมือนกับการยืนอยู่ตรงหน้าความเป็นไปได้มหาศาลนะอารมณ์ประมาณว่า Doctor Strange and the Multiverse of Madness นะในจักรวาลล้านล้านแบบเนี่ยล้านรูปแบบเนี่ย มันจะต้องมีจักรวาลหนึ่งแหละที่คุณนะ ถูกแจ็คพอต โอเคปะ เลขทุกเลขนะมันคือคลื่นความน่าจะเป็นที่รอที่จะถูกเลือก ถ้าเราเลือกแบบลวกๆนะ ซื้อแล้วก็หวังเล็กๆในใจนะ ยังติดอยู่กับความคิดที่ว่า เอ้ย แต่ probability นะ ความเป็นไปได้เนี่ยมันน้อยมากนะ ความเป็นไปได้นั้นน่ะ มันก็ยังจะคงเป็นแค่คลื่นนะ ไม่ได้แบบยุบตัวชัดเจนนะ คือเราก็ยังจะไม่ถูกหวยนั่นเอง แต่ถ้าเรานะสามารถโฟกัสใช้จิตใต้สำนึกนะ เชื่อจนรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ย collapse นะ หรือว่ายุบเลขนั้นน่ะให้ลงมากลายเป็นความจริงของเรา พูดง่ายๆคือว่าการเลือกเลขเนี่ยมันก็เหมือนกับการ collapse wave function นะ คือเรากำลังเลือก timeline ของเรานะ ที่อยู่ในจักรวาลที่เราเนี่ยถูกลอตเตอรี่จริงๆ ลองนึกภาพตามนะจ๊ะ สมมุติว่าเราเนี่ยอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยวิทยุหลายเครื่องนะ ทุกเครื่องเนี่ยสามารถเปิดเพลงต่างกันได้หมดนะ เพลงทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะในความเป็นไปได้ แต่เราเนี่ยจะได้ยินเพลงไหนนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราหมุนคลื่นไปที่ความถี่ไหน หวยก็เหมือนกันนะจ๊ะ ทุกความเป็นไปได้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะจ๊ะ แค่เราเนี่ยจะได้สัมผัสความจริงแบบไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าจิตของเราเนี่ยปรับขึ้นไปตรงที่ไหน ความรู้สึกนะ ความคิดแล้วก็อารมณ์ของเราเนี่ยล้วนปล่อยคลื่นพลังงานออกไปนะ เหมือนเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะ electromagnetic frequency นะ ถ้าเรารู้วิธีจูนคลื่นให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะ เช่นความมั่งคั่ง ความโชคดีนะ ผลลอตเตอรี่ที่เราอยากได้เนี่ย จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมานะ เพราะมันทำงานเหมือนคล้ายๆกับกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง อันนี้ก็เป็น introduction episode นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำต่อๆไปนะ ไม่รู้ว่าจะมีกี่ตอนนะอันนี้นะ แต่พยายามจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็คือเอามาให้พวกคุณได้ขบคิดหรือว่านำไปทดลองให้ได้มากที่สุดนะ ใครที่สนใจนะ เกี่ยวกับการ manifest แบบ lottery winning เนี่ย ห้ามพลาดนะ ช่องของคุณมาร์คฮวงตันนะ มาร์คฮวงตันนี่คือเป็น specialist เลยทีเดียวนะ เพราะว่าแกแบบมีชีวิตอยู่ได้นะ เพราะว่าแกถูกหวยนะ <laughs> คือใช้เงินหวยเป็นอยู่เป็นนิดนั่นแหละค่ะ แกเปิดไอ้นี่นะ เป็นคล้ายๆว่าคอร์สสอนอะไรประมาณนี้มั้ง ลองไปหาดูนะในช่องแก แกน่าจะบอกอยู่นะว่าไปอะไรยังไงนะ ก็ได้ข่าวหลายคนที่ไปจอยกับแกเนี่ย ไปเรียนกับแกก็ถูกหลายคนอยู่ ถูกรางวัลแบบ ก็รางวัลใหญ่นะ รางวัลยังไม่เคยได้ยินว่าถูกแจ็คพอตแบบเป็นหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าก็ถูกทีก็ 200,000 300,000 ดอลลาร์อะไรแบบนี้ก็รางวัลใหญ่พอสมควรนะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ยินว่ารางวัลที่1นะ แล้วก็ ช่องของคุณทีโมธีซานเชสนะ ไม่รู้ออกนามสกุลเขาถูกหรือเปล่านะ แต่คนนี้เขาถูกหวยด้วยตัวเองเนี่ยนะ เขาถูกหวยรางวัลที่1เองนะ แล้วเขาก็เล่าประสบการณ์เมื่อสมัยเขาเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะ เขาถูกแบบ 20 กว่าล้านมั้ง 20 something ดอลลาร์ จำไม่ได้ แต่ว่ารางวัลที่1 แล้วก็เขาก็ทำช่องของเขาเนี่ยเกี่ยวกับการสัมภาษณ์คนที่ถูกรางวัล ถูกลอตเตอรี่อาจจะรางวัลที่1 รางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนพวกนี้เขาก็จะเล่าประสบการณ์ว่า เอ๊ะ ฉันถูกได้เพราะว่าฉัน ใช้จินตนาการ ฉันใช้ manifestation อะไรก็ว่าไปอะค่ะ ก็คือลองไปฟังดูเป็นจากประสบการณ์ตรงของคนที่ถูกรางวัลเยอะๆ ว่าเขาคิดยังไง เขาใช้วิธีอะไร เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสไปฟังก็ ลองเลยนะ สนุกมากนะ ไปฟังมาหลายตอนละ แล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะแบบเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะ อย่างตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาไม่จากช่องคุณมาร์กก็ช่องคุณทิโมธีนี่แหละค่ะ อยากไปออกเหมือนกันนะ ช่องทิโมธีเนี่ย ถ้าไปออกเนี่ยแบบอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้าไปออกปั๊บเนี่ยคือแบบถูกรางวัลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากคนที่ไปออก ช่องนี้ก็จะเป็นคนที่ถูกรางวัลมาอะไรอย่างงี้ โอเค ก็ episode นี้นะ สรุปแล้วเนี่ย Quantum Physics นะ มันไม่ได้เป็นเรื่องยากไกลตัวอะไรนะ มันเป็นเรื่องของจักรวาล กฎจักรวาล กฎธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเรานี่แหละ Quantum Physics นะ มันพยายามบอกเรานะ เสนอนะคะว่าความจริงเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวหรอก มันเป็นเพียงแค่ ความเป็นไปได้นะ นับล้านอย่างที่รอให้เราเลือก และเวอร์ชั่นที่เราถูกหวยเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ความเป็นไปได้นั้นนะจ๊ะ ถ้าเราสามารถโฟกัสจิตใจของเรานะ จูนความถี่ตัวเองนะ ไปในเส้นทางที่เราอยากได้นะ เราก็อาจจะกำลัง collapse wave function ของจักรวาลนะ ให้ความจริงนั้นนะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะ โอเค ถ้า ท่านนะสนุกนะกับอะไรแบบนี้นะคะ อะไรซิแบบนี้นะ กดไลค์นะ กดกระดิ่งนะ กดอะไรก็กดนะ เพราะตอนหน้าเนี่ยเราจะพูดถึง กฎแห่งแรงดึงดูดนะ แล้วก็กฎแห่งการสมมุตินะกับพลังควอนตัมนะ แล้วก็ จะพูดถึงว่าวิธีเนี้ยมันใช้ในการดึงดูดโชคลาภความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตเราได้ยังไงนะ โอเคป่ะ ฮะอะไรซินะ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่รับชมรับฟังแล้วก็ติดตามนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ